เดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นจะมีการแจ้งงบนะครับของบริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า GULF ก็ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่นะที่จะรายงานผลประกอบการออกมา
ครับ
ก็ดูแล้วมีการคาดการณ์นะครับสำหรับการเติบโตของผลประกอบการที่ค่อนข้างจะสดใสนะครับสำหรับตัวของ GULF ถ้าสำรวจดู Consensus เนี่ย7 โบรกเกอร์ล่าสุดนะครับทำประมาณการกำไรสุทธิของงวดไตรมาส 3 ปีนี้ไว้ที่ 4,010 ล้านบาทก็ขยายตัวขึ้นประมาณ 19.33% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาส 3 ของปี 2566 ที่ผ่านมา แต่ก็จะปรับตัวลดลงนะครับประมาณ 15.42% เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสก่อนหน้าก็คือไตรมาส 2 ของปีนี้ ขณะที่ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 60 บาท 82 สตางค์ก็คิดเป็นดาวไซด์จากราคาปัจจุบันนั้นอยู่ที่ 4 บาท อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องรอดูตัวเลขจริง
อ่า
นะฮะเนื่องจากว่าถ้าออกมาสูงกว่าที่มีการคาดการไว้เนี่ย
ครับ
แน่นอนตรงนี้มันจะนำไปสู่การปรับเพิ่มประมาณการแล้วก็ราคาเป้าหมายนะฮะแต่ก็มันเป็นจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่าประมาณการเนี่ยมันอาจจะดูต่ำกว่าระดับในปัจจุบันนี้
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
ฉะนั้นประมาณการต่ำเนี่ยถือเป็นเรื่องดี
อ่าอ่านะ
เพราะว่าของจริงออกมาถ้ามัน in line
อือหือ
ก็คือสอดคล้องกับประมาณการ
อืม
ราคาหุ้นก็คงจะแกว่งอยู่บริเวณนี้
อ่าอ่าใช่
นะฮะ แต่ก็แน่นอนถ้ามันออกมาแล้วมันต่ำกว่าคาดการ
อือหือ
ราคาหุ้นอาจจะมีการถูกขายทำกำไรออกมามากกว่านี้นะครับแต่พอประมาณการต่ำเนี่ยมันมีโอกาสที่
อือหือ
จะเกิด upside ด้านบนเนี่ยมากกว่า
อือหือ อ่าใช่
คือถ้าตัวเลขจริงมันออกมาดีกว่าที่มีการคาดการไว้ตรงนี้นั่นเอง
อืม
ทีนี้ปัจจัยหลักๆเนี่ยสำหรับงวดไตรมาส 3 ปีนี้
ครับ
ในแง่ของการหรือว่าความสามารถในการสร้างรายได้แล้วก็กำไรเนี่ย
ครับ
มันก็มี 2-3 ปัจจัยใช่ไหม
อ่า
ที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติม
ครับว่าปัจจัยแรกก็คือเรื่องของโรงไฟฟ้าที่จะมีการบันทึกเข้ามาเต็มไตรมาสนั่นคือ IPP ที่เป็นโรงไฟฟ้าปลวกแดงนะครับหน่วยที่3นะครับก็จะมีการรับรู้เต็มไตรมาสในไตรมาส3ของปีนี้ซึ่งปีที่แล้วเขายังไม่มีการรับรู้นะครับแล้วก็อันที่2คือโรงไฟฟ้าหินกองอันนี้ก็เพิ่ง COD ไปประมาณสักช่วงปลายปลายไตรมาส2นะครับเพราะฉะนั้นไตรมาส3ก็จะมีการรับรู้แบบเต็มไตรมาสด้วยกันเพราะฉะนั้น2โครงการนี้ก็ถือว่าแน่นอนแหละครับก็จะเป็นการรับรู้ที่มาแบบเต็มปีเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาไม่ได้มีการรับรู้จากส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับ
ทีนี้ถ้ามาดูแยกย่อยเป็นรายโบรกเกอร์นะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย
ครับ
ก็คาดการตัวกำไรสุทธิงวดไตรมาส 3 อยู่ที่ 5,900 ล้านบาท
อืม
ตรงนี้เองจะสูงกว่า consensus อยู่มากพอสมควร
ครับ
เพราะที่ระดับดังกล่าวนั้นจะคิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น 76% เลยนะครับเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาส 3 ปี 66 แล้วก็เพิ่มขึ้น 24% เมื่อเทียบกับไตรมาส 2อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวประมาณการดังกล่าวรวมนะฮะหรือคำนวณรวมตัวกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนก็คือ
ครับ
FX ที่ก็คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านบาทซึ่งถ้าหากตัวเลขนี้ออกไปเนี่ยกำไรปกติจะอยู่ที่ราว 4,400 ล้านบาท นี่ก็ถือว่ายังสูงกว่า consensus นะครับที่มีการประเมินกันไว้ โดยกสิกรไทยก็มองนะครับเรื่องของกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นของ IPP หน่วยที่ 3 แล้วก็หินกองนะฮะซึ่งเริ่มมีการเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการบันทึกเข้ามานะฮะอย่างเต็มไตรมาสในช่วงของไตรมาส 3 ตรงนี้ก็จะเป็นในแง่ของปัจจัยสนับสนุนนะครับทำให้ตัวผลประกอบการมีแนวโน้มที่จะขยายตัวขึ้นได้ โดยให้ราคาเป้าหมายนะครับของ GULF ไว้ที่ 64 บาท 50 สตางค์ก็ถ้ายึดโยงเอาแค่ของกสิกรไทยเนี่ยก็ถือว่ายังมี upside
อืม
นะฮะแต่ต้องรอปรับประมาณการใหม่นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์นั่นคือหยวนต้าหยวนต้าทำตัวเลขไว้เท่าไหร่
ครับหยวนต้านี่ประมาณการไตรมาส3แล้วก็จะมีกำไรสุทธินะครับ 4,397 ล้านบาทนะครับหรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก 5% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับอาจจะลดลงประมาณสัก 8% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับส่วนไตรมาส4นะครับก็มีการประมาณการนะครับว่ากำไรสุทธิของ GULF จะอยู่ที่ระดับ 4,500 ถึง 4,600 ล้านบาทก็มีการเติบโตทั้งจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็เติบโตจากในช่วงของไตรมาส 3 ด้วยนะครับแม้ว่า จะเป็น low season นะครับในช่วงของไตรมาส 4 ของตัวของ GULF นะฮะแต่ว่ามีโรงไฟฟ้าที่ IPP นะฮะซึ่งมีการ COD ในหน่วยที่ 4 คือ GULF ปลวกแดงนะครับหน่วยที่ 4 ไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาก็แน่นอนแล้วครับไตรมาส 4 ก็จะมีการรับรู้แบบเต็มไตรมาสนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากอินทัชนะครับที่คาดว่าจะกลับมาเร่งตัวขึ้นอีกครั้งนะครับแล้วก็มองไปถึงปี 2018 คาดว่ากำไรปกตินะครับในปี 2018 จะอยู่ที่ 21,238 ล้านบาทก็มีการเติบโตถึง 17% จากปี 267 นะครับโดยได้รับแรงหนุนจากการรับรู้รายได้และส่วนแบ่งกำไรจากโครงการใหม่ๆแล้วก็มีการรับรู้รายได้จากการ COD ในแง่ของศูนย์ข้อมูลที่เป็น Data Center นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการรับรู้ตั้งแต่ไตรมาส 2 เป็นต้นไปคือเขาเปิดประมาณสักปลายๆมีนาคมในปีหน้านั่นเองนะครับนะฮะ
ก็ Data Center ก็คือตัว GSA Data Center ที่ GULF ก็ไปร่วมกับทาง Advance แล้วก็ Singtel นะครับในการพัฒนาก็ COD ประมาณมีนาคมปีหน้า
ครับ
นี่ก็จะถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจใหม่ นะที่จะเข้ามาเสริมเติมเต็มความเป็น Infrastructure Stock นะฮะหรือว่าหุ้น
อืม
Infra
ครับ
ขนาดใหญ่ของประเทศไทย คาดการจะมีการประชุมบอร์ดช่วงบ่ายวันนี้ แล้วก็จะแล้วเสร็จเนี่ยหลังจากตลาด
อืม
ปิดทำการ ฉะนั้นก็คงจะมีการแจ้งงบออกมาช่วงเย็น
ช่วงเย็นเนี่ยฮะครับ
นะ ก็ดูยึดโยงถ้าตัวเลขประมาณการนะครับ
อืม
กำไรสุทธิคือ 4,010 ล้านบาทก็กลมๆ 4,000 ล้านนั่นแหละ
อ่า
เดี๋ยวดูว่าของจริงออกมามันจะ above line
<laughs> เออ
in line นะหรือ
ครับ
below line
อืม
ก็จะมีผลต่อราคาหุ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
ซึ่งหุ้น GULF เองเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงนะครับ แล้วก็มีการถูกขายทำกำไรออกมา ในช่วงประมาณสัก 2 สัปดาห์ นะฮะที่ผ่านมาก็เดี๋ยวดูถ้าตัวเลขออกมาดีก็คงจะมีแรงซื้อกลับเข้ามา เสริมเพิ่มเติมได้